ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ ละครชีวิตครอบครัว ที่สื่อให้รู้ว่าการเป็นบุตรและธิดานั้น ควรจะรู้หน้าที่ของตัวเอง ที่สำคัญจะต้องกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ จากบทประพันธ์ของมาริสาวาดวงกตคำว่าลูก มีค่ามหาศาล สำหรับคนเป็นพ่อแม่ ประคบประหงมเลี้ยงดูอุ้มชู เพียงเพื่อให้ลูกเติบใหญ่พร้อมด้วยความเจริญรุ่งเรือง เพียงแค่นี้พ่อแม่ก็มีความสุข เหมือนได้ขึ้นสวรรค์แล้ว เพราะฉะนั้นคนเป็นลูก จะต้องรู้หน้าที่ของตัวเอง ไม่ต้องรอโอกาส ทำได้ตลอดเวลา กับคำว่าทดแทน พระคุณ พ่อแม่ คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง พระคุณพ่อแม่
เพราะนับจากนี้ไปเท่ากับว่า เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เราจะต้องมีที่อยู่อาศัยของตัวเอง ไม่ใช่มาพึ่งพาน้าสาวของพิมพ์อย่างนี้ อีกหน่อยลูกเราลืมตามองโลก น้าอ่อนก็จะเบื่อก็ได้ เพราะตัวเขาเองไม่ชอบเด็ก พิมพ์ต้องเข้าใจน้าอ่อนด้วย
ค่ะ ฉันจะรีบโทรศัพท์บอกพ่อกับแม่ค่ะ จะให้ท่านโอนเงินเข้าบัญชีของพิมพ์ค่ะ
เราจะอยู่คอนโดด้วยกันนะ ซื้อคอนโดในเมืองนี่แหละ
ค่ะพี่
ดีมาก ถ้าพิมพ์ดำได้ทุกอย่างตามที่ผมพูด รับรอง พี่จะรักพิมพ์ตลอดไป อนาคตของเราจะต้องสดใสอย่างแน่นอน
ค่ะ
นี่ยายพิมพ์นะว่าเธอลองคิดดูดีๆนะ
น้าอ่อนจะให้พิมพ์คิดอะไรอีกแล้วคะ
ก็คิดให้ถี่ถ้วนยังไงล่ะอนาคตของเธอจะต้องดับไปในทันทีเลยเข้าใจไหม
จะดับได้ยังไงคะนะ
ทำไมจะไม่ดับ ในเมื่อเธอไม่ได้เรียนต่ออีกแล้วเธอจะต้องเป็นแม่ลูกอ่อนคอยเลี้ยงลูกแล้วยังจะต้องเป็นแม่บ้านไปชั่วชีวิต เธอคิดว่าอายุอานามของเธอพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างนั้นแล้วเหรอ
ฉันรักพี่ฉีค่ะ และพี่ฉีก็รักฉันด้วย เขาพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้ากับพิมพ์ตลอดไปค่ะ
น้ำคำของผู้ชายคนหนึ่งเธอจะเชื่อได้สนิทใจเชียวเหรอ
ก็เป็นสามีฉันแล้วนะคะน้าออน
เฮ้ย ทำไมคิดตื้นๆอย่างนี้นะ
ตื่นที่ไหนกันคะน้าออน นี่เราวางอนาคตข้างหน้าแสนไกลเชียวนะคะ
ขอถามหน่อย อนาคตของใครกันแน่ ของเธอ ของลูกเธอหรือว่าของเขาคนเดียว
น้าออนทำไมถึงได้ถามอย่างนี้คะ
ก็มันจริงไหมล่ะ
ไม่จริงอ่ะ พี่ฉีทำเพื่อเราเพื่อครอบครัว เขาไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวสักหน่อย น้าอ่อนน่ะชอบมองพี่ฉีในแง่ร้ายอยู่เรื่อยเชียว ดูสิคะเขายอมมั่นกับฉัน ไม่ใช่เพราะเขารักฉันหรอกเหรอ ไม่ว่าพี่ฉีจะทำอะไรก็ตามในสายตาของน้าอ่อนน่ะ ก็ยังมองเขาไม่ดีอยู่นั่นแหละ ขอถามหน่อยเหอะ น้าอ่อนน่ะมีอคติพี่ฉีไปอีกนานแค่ไหนไม่ทราบคะ
ยายพิมพ์ มันจะมากไปแล้วนะเรื่องอะไรมาว่าน้าอย่างเนี้ย
ฉันพูดเรื่องจริงค่ะ
โอ๊ย ฉันขี้เกียจจะพูดกับเธอละ เตือนก็แล้วว่าก็แล้ว ไม่รู้หัวของเธอน่ะมันมีมันสมองไว้คิดเรื่องฉลาดฉลาดบ้างหรือเปล่า หรือว่าสมองของเธอมันกลวงหรือไม่ก็มีแต่ขี้เลื่อยอะฮะ
น้าอ่อนล่ะคะ ฉลาดนักหรือยังไง ถ้าน้าเป็นคนฉลาดจริง ทำไมต้องมาอยู่คนเดียวเหมือนกับหัวเดียวกระเทียมลีบอย่างเงี้ยคะ
ก็เพราะฉันเป็นคนฉลาดยังไงล่ะฉันถึงไม่ต้องง้อใคร ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ด้วยมือของฉันเอง เธอ ทำอย่างฉันได้หรือเปล่า หรือว่าเธอหลงรักหมอนั่นจนหัวปักหัวปั๊ม ถ้าวันหนึ่งหมอนั่นไปมีเมียใหม่เธอก็คงจะทนไม่ได้ฆ่าตัวตายใช่ไหมล่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ พี่ฉีไม่ทำกับฉันอย่างนั้นแน่นอน
เชอะ เธอจะมั่นใจได้ไงว่าเขาจะอยู่กับเธอชั่วชีวิต ถ้าเขารักเธอจริงๆแล้วก็เขาก็คงจะไม่ชิงสุกก่อนหามหรอก พ่อแม่ต้องเดือดร้อนรีบจัดการมั่นหมายเพราะกลัวว่าหมอนั่นจะนอกใจไม่รับผิดชอบเธอ ทำอย่างเนี้ยคิดว่าสามารถมัดขาของเขามาอยู่กับเธอได้ชั่วชีวิตเหรอ ตอนนี้เขายอมเธอ รักเธอปากหวานกับเธอเพราะว่าเธอมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เขา มั่นกันทีเขาได้เงินมาเท่าไหร่ล่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์อยู่ที่กระเป๋าใครบอกฉันสิยายพิมพ์
จะอยู่ที่ใครมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
ฉันถามว่า เงินอยู่ที่กระเป๋าของใครบอกฉันมาก่อนยายพิมพ์
อยู่ที่พี่ฉีค่ะ
นั่นไง ฉันนึกแล้ว หมอนั่นน่ะมันฉลาดแกมโกง ฉันมองคนออกนะยายพิมพ์เธอน่ะไม่มีวันทันเกมหมอนั่นหรอกเชื่อฉันสิ
ไม่จริงอ่ะ พี่ฉีไม่ใช่คนหัวหมอสักหน่อย
เขาไม่หัวหมอเหรอ ถ้าเขาไม่หัวหมอเขาจะเอาเงินที่ได้จากการมั่นเป็นของเขาคนเดียวทำไมล่ะ ทั้งที่เงินจำนวนนั้นมันจะต้องเป็นของเธอ ดูสิเขามั่นเธอแท้ๆเขายังไม่ยอมบอกพ่อแม่ของเขาเลย ไม่เคยออกแม้แต่สตางค์แดงเดียว แล้วยังรวบเอาสินสอดทองมั่นที่พ่อแม่ของเธอหามาเอาเข้ากระเป๋าอีก นี่มันประเพณีอินเดียเลยนะยะ เหมือนผู้หญิงเป็นฝ่ายขอมั่นผู้ชายอย่างนั้นน่ะ
ก็จะพูดที่มันได้อะไรขึ้นมาเลยคะนะเรารักกัน ยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วที่สำคัญ เราเป็นผัวเมียกันแล้วนะคะน้าออน
ว้ายพูดกับเธอเนี่ยเมื่อยปากเปลืองน้ำลายจริงๆเลย เอาละละเธออยากจะขึ้นเขาลงห้วยกับเขาที่ไหนก็เชิญฉันไม่ห้ามเธอแล้วล่ะยายพิมพ์
ฮัลโหล
แม่คะ พิมพ์เองนะคะแม่
จ้าเป็นไงบ้างลูก
แม่คะฟังพิมพ์นะคะและไม่ต้องตกใจนะคะพิมพ์มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกแม่ค่ะ และแม่ต้องสัญญานะคะว่าแม่จะไม่โกรธพิมพ์นะคะ
แม่จะโกรธลูกได้ลงคอได้ไงมีอะไรเหรอลูก
แม่คะ
พิมพ์ พิมพ์ร้องไห้เหรอลูกเป็นอะไรบอกแม่สิ
แม่คะพิมพ์ท้องค่ะแม่
ท้องเหรอ ตายแล้วพิมพ์นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้
พิมพ์ขอโทษค่ะแม่พิมพ์ผิดไปแล้วแม่ช่วยพิมพ์ด้วยนะคะ
เอาใจเย็นๆนะลูก แม่ต้องช่วยพิมพ์แน่นอน แล้วนี่พ่อฉีอ่ะเขารู้เรื่องนี้ยัง
รู้แล้วค่ะแม่
แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาแล้วแต่พิมพ์ค่ะ พิมพ์อยากมีคอนโดสักห้องหนึ่ง แล้วก็มีครอบครัวของตัวเองค่ะ
แน่ใจแล้วเหรอลูก
ค่ะแม่พิมพ์ไม่มีทางเลือกแล้วนะคะ พิมพ์ไม่อยากทำแท้งพิมพ์กลัวค่ะแม่ แม่อยากพิมพ์ทำแท้งเหรอคะ
ไม่เด็ดขาดเลยลูก แม่เพียงแต่อยากจะรับเด็กในท้องของพิมพ์เนี่ยเลี้ยงเองนะลูก แล้วลูกก็สานฝันของตัวเองต่อไปไม่ต้องรับภาระยังไงล่ะ
ไม่ได้แล้วค่ะแม่ พิมพ์รักพี่ฉีพิมพ์อยากมีลูกกับเขานะคะ
อยากจะย้ายไปอยู่คอนโดใช่ไหม
ค่ะแม่ พิมพ์อยากทำตัวเป็นแม่บ้านขอให้กำลังใจพี่ฉีค่ะ แม่คะ ขอเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อเป็นทุนรอนให้กับชีวิตครอบครัวของพิมพ์ได้ไหมคะ
เรื่องเงินนะเรื่องเล็กนะจ๊ะลูกเอาล่ะแม่จะรีบขึ้นมาหาลูกที่กรุงเทพนะ
จริงๆนะคะแม่
จริงสิจ๊ะลูก
แม่ว่าพิมพ์ตัดสินใจถูกไหมคะ
ถ้าลูกตัดสินใจแล้วมีความสุข เป็นสิ่งที่ลูกเห็นว่าเป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว แม่ก็ไม่ว่าอะไรหรอกจ้ะ ถ้าผิด ก็ถือซะว่าเป็นครู แต่แม่ขอร้องนะ ไม่ว่าจะเดินพลาดหรือทำผิดอะไร อย่าพยายามลงโทษตัวเองด้วยการทำร้ายร่างกายเข้าใจไหมลูก
ค่ะแม่
พี่พรคิดดีแล้วเหรอคะที่จะซื้อคอนโดให้พวกเขานะคะ
ทำไมอ่ะเธอไม่เห็นด้วยงั้นเหรอ
ไม่รู้สิ ฉันมีความรู้สึกว่าในฉีนั่นเจ้าเล่ห์นัก
แล้วกันสิ ทำไมถึงไปว่าร้ายในฉีเขาอย่างนั้นละออน
ก็มันจริงนี่นา
แต่ฉันก็ไม่เห็นว่าพ่อฉีนะเขาจะเจ้าเล่ห์ตรงไหนเลย เขาสุภาพบุรุษอาจจะตายไป ไม่เคยทำให้ลูกสาวของฉันต้องเสียใจเลย บอกให้มั่นก็จัดการมั่นทันทีไง
ใช่สิ ถ้าฉันเป็นหมอนั่น ฉันก็ยินดีเป็นยิ่งนักเหมือนกันละพี่พร
ทำไม
ก็เพราะว่าฉันไม่มีอะไรจะต้องเสียเลย มั่นกันก็จริงแต่ฉันก็ไม่ต้องเสียแม้แต่สตางค์แดงเดียวฝ่ายหญิงออกให้หมด เหมือนฝ่ายหญิงเป็นคนสู่ขอฝ่ายชายยังไงอย่างนั้นน่ะ ที่เยี่ยมไปกว่านั้น พอมั่นแล้ว ฉันก็เป็นคนครอบครองทรัพย์สินทั้งหมดเชียวนะ แล้วอย่างนี้พี่ว่าฉันควรจะแสดงตนว่าเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่าล่ะคะ
นี่อ่อน เธอเอาอะไรมาพูดฮะ
ก็ความจริงไงพี่
ความจริงอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
นี่พี่พรไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือไงอ่ะ แสดงว่ายายพิมพ์ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับพี่นะสิ
เอาเถอะนะถึงยังไงพวกเขาก็อยู่ด้วยกันแล้ว ก็ใช้กระเป๋าเดียวกันนั่นแหละอย่าไปคิดให้มันรกสมองเลยออน
พี่พรก็เป็นอย่างนี้ แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่ล่ะคะยายพิมพ์มันจะฉลาดกับใครก็สักทีอ่ะ
ทุกวันนี้ลูกสาวของฉันก็ฉลาดอยู่แล้วนะออนนะ
ฉลาดเหรอคะ ถ้ายายพิมพ์ฉลาดจริง ก็คงจะไม่ยอมให้ผู้ชายปู้ยี่ปู้ยำจนดูไร้ค่าอย่างนี้หรอกค่ะ
ออนเธอพูดแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าค่ะ สิ่งที่ฉันพูดมันเป็นเรื่องจริง แล้วพี่พรก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้ด้วยค่ะ ฉันว่าพี่พรควรจะหาทางแก้ไข ไม่ใช่ปล่อยไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้นะคะ
ฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรน่าเป็นห่วงนี่
โธ่พี่พร
ฉันเข้ามากรุงเทพครั้งนี้นะ ตั้งใจจะซื้อคอนโดให้ลูกสาวฉันอยู่ แกมีครอบครัวแล้ว แล้วก็กำลังจะมีลูก จะมาอาศัยเธออยู่อย่างเงี้ยก็คงไม่ได้แล้วละออน
ตามใจพี่พรก็แล้วกัน ฉันเตือนสติพี่พรแล้วนะคะ
ขอบใจจ้ะที่เตือนฉัน ฉันตัดสินใจแล้ว ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงความคิดของฉันได้หรอกจ้ะ
ค่ะเชิญตามสบายเถอะค่ะพี่พร
แล้วนี่พิมพ์อยู่ไหน
ออกไปหาข้าวกินค่ะ
อ้าว นี่เธออยู่บ้านน่ะ ไม่ทำกับข้าวให้หลานกินไง
อ้าว เรื่องกินก็ตัวใครตัวมันสิคะทำไมจะต้องหาให้กินด้วยล่ะ แกก็โตแล้วนะคะไม่ใช่เด็กนักเรียนสักหน่อย
ตายแล้วนี่เธอทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ทำนี่ก็เป็นคนอื่นไปได้ อยู่บ้านก็ทำกับข้าวให้ลูกหลานกินบ้างสิ เด็กๆมันจะได้ความเคารพนับถือเธอไงล่ะ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ ฉันไม่ต้องทำเพื่อให้ใครมาเคารพฉันหรอก
ก็เพราะคิดอย่างเงี้ยสิ ถึงได้ครองโสดอยู่อย่างนี้ไงล่ะเค็มซะ
เอ๊ะพี่พรนี่ไงนะ เรื่องอะไรมาว่าฉันเค็มล่ะ
ก็มันจริงหรือเปล่าล่ะ
ไม่จริงค่ะ ฉันไม่ใช่คนเค็มสักหน่อยพี่พรไม่ต้องมาปรักปรำฉันนะ
โอเคโอเคโอเคมีว่ากันอยู่แล้ว อ๋อนั่นไงเสียงเปิดประตูรั้วสงสัยยายพิมพ์กลับมาแล้วมั้ง
ทำนองนั่นแหละพี่ เมื่อกี้นี้เห็นหัวแวบๆน่ะ
อ๋อแม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
พิมพ์ได้คิดถึงแม่เหลือเกินค่ะ
แม่ก็คิดถึงลูกเหมือนกันแล้วนี่ไปทำอะไรมาฮะ
ก็พิมพ์อยากกินส้มตำนะคะ ก็เลยเดินออกไปตรงปากซอยนะคะ แม่มาเมื่อไหร่คะ ทำไมพิมพ์ไม่เห็นแม่ตอนที่อยู่ปากซอยเลยล่ะคะ
เอ้าก็แม่นั่งแท็กซี่เข้ามานี่ลูก
อ๋อเหรอคะ
นี่ไหนหมอบอกว่าไงบ้างลูก
ก็ไม่ได้ว่าอะไรสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ลูกมีอายุได้2 เดือนแล้วค่ะแม่ แม่มาเพื่อซื้อคอนโดให้พิมพ์ใช่ไหมคะ
จ้ะลูก
ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเดี๋ยวนี้เถอะค่ะ <laughs> โหพิมพ์ดีใจเหลือเกินค่ะ
เดี๋ยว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  ลูกรู้แล้วเหรอว่าต้องไปดูคอนโดที่ไหน
รู้แล้วค่ะเมื่อคืนนี้พิมพ์นั่งเลือกกับพี่ฉีค่ะ
เลือกคอนโดเนี่ยนะ
ค่ะแม่พี่ฉีพอใจแล้วล่ะค่ะ แค่ไปตกลงซื้อก็เท่านั้นเองล่ะค่ะ
เห็นไหม เห็นไหมคะพี่พร ฉันบอกแล้วไงหมอนั่นน่ะมันหัวหมออย่าบอกใครเลย ดูสิเลือกคอนโดเรียบร้อยแล้วแสดงว่าเขามั่นใจว่ายังไงพี่พรก็ต้องยอมลูกสาวอยู่แล้ว ฉลาดทันไหมล่ะคะพี่พร
น้าอ่อนคะ น้าอ่อนกำลังว่าผัวฉันอยู่นะคะ และอย่างเงี้ยจะให้ฉันเคารพนับถือได้ยังไงล่ะ ปากพาจนขนาดเนี้ย
นี่ยายพิมพ์ ปีกกล้าขาแข็งแล้วหรือไงถึงได้เถียงฉันฉอดๆงี้น่ะฮะ
ก็น้าน่ะเคยทำตัวให้น่านับถือไหมล่ะคะ เอะอะก็ว่าร้ายคนอื่นเขา พี่ฉีไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยเขาเป็นหลานเขยของน้าอ่อน ทำไมจะต้องตั้งแง่รังเกียจพี่ฉีขนาดนี้ด้วยคะ อ๋อ หรือเป็นเพราะว่าพี่ฉีเขายากจนใช่ไหมล่ะ เป็นลูกชาวสวนยางใช่ไหมล่ะ และน้าอ่อนล่ะน้าอ่อนน่ะมีอะไรดี ก็แค่พยาบาลกระจอกกระจอกคนหนึ่งเท่านั้นเอง
นี่ยายพิมพ์เธอ
เอาละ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 เลิกทะเลาะกันสักทีเถอะ ฉันน่ะเวียนหัวจะตายอยู่แล้วนะ
พิมพ์ขอโทษค่ะแม่ ก็น้าอ่อนก็ปากเสียนี่คะ
เธอนี่แหละปากเสียไม่ใช่ฉันสักหน่อย
อ่อน ฉันขอร้องนะ
ก็ได้ ไม่พูดก็ได้ พี่พรอยากจะทำอะไรก็เชิญเถอะค่ะ ฉันไม่กล้าไปคัดค้านอะไรแล้วล่ะ
ดีมากเลยนะ สงบปากสงบเขาไม่ได้ดีละ แม่คะแล้วไปกันเถอะค่ะ เราเรียกแท็กซี่ไปด้วยกันนะคะแม่
จ้ะลูก อ่อนจ้ะพี่ออกไปกับลูกนะไม่ต้องรอกินข้าวด้วยพี่จะกินจากข้างนอกเข้ามาเลย
ค่ะพี่เชิญตามสบายเถอะค่ะ
ไปลูกเดี๋ยวยืนโบกแท็กซี่นะลูกนะ
ค่ะแม่ <laughs> น้าอ่อนคะ น้าอ่อนกีดกันฉันไม่สำเร็จ ไม่มีวันทำสำเร็จหรอก ฉันกำลังจะได้ย้ายออกไปอยู่คอนโดหรูหราแล้วล่ะ
เออฉันก็จะคอยดูแกยายพิมพ์ ฉันจะคอยดูว่าเธอจะก้าวไปได้สักกี่น้ำฮะ
ตกลงเลือกห้องนี้ใช่ไหมลูก
ค่ะแม่ห้องนี้ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ
อยู่ชั้นที่15เนี่ยนะ
ค่ะ อากาศบนนี้ดีมากเลยค่ะแม่คะ นะคะซื้อให้พิมพ์นะคะ
ห้องนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะฮะไหน ดูโบชัวทีสิลูก
นี่ค่ะแม่ราคาก็2 ล้านค่ะ
2 ล้าน โอ้โหแพงเหลือเกินนะลูก
แม่คะอยู่แถวเนี้ยต้องแพงสิคะแต่ว่าอยู่ที่เนี่ย เรามีทางทำมาหากินได้คล่องตัวนะคะ
แน่ใจแล้วนะ
ค่ะแม่
ห้ามยกเลิกทีหลังนะลูก
ไม่แน่นอนค่ะพิมพ์ตัดสินใจเอาห้องชุดห้องนี้แหละค่ะ
อ่ะ จะเอาก็ได้ลูก แต่แม่จะซื้อในชื่อของแม่เท่านั้นนะ
แม่ ทำไมแม่ต้องใช้ชื่อของแม่ล่ะคะ
อ้าว แม่เป็นคนซื้ออ่ะ ใช้ชื่อของใครแล้วลูก
ก็ชื่อของพิมพ์ไงล่ะคะแม่
ไม่ได้หรอกแม่จะเก็บไว้ให้หลานของแม่
แม่น่ะ
ว่าไงจะเอาไหมถ้าไม่เอาก็อยู่กับน้าออนไปก่อนกันแล้วกันนะ
ไม่ค่ะ พิมพ์ไม่มีวันอยู่ภายใต้ชายคาบ้านน้าออนเด็ดขาดรายนั้นน่ะดูถูกเหยียดหยามคนซะเหลือเกินค่ะ
ถ้าอย่างนั้นลูกก็ต้องยอมแม่แม่จะใช้ชื่อของแม่เท่านั้น
ก็ได้ค่ะพิมพ์ไม่มีทางเลือกแล้วนี่นา
ถ้าอย่างนั้นแม่จะลงไปทำสัญญากับเจ้าของคอนโดเขาก่อนนะลูก
ค่ะแม่ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ๋อฉันเองนะคะพี่ฉี
ครับอยู่ไหนนะ
มากับแม่ค่ะมาดูคอนโดที่เราเลือกไว้นะคะพี่ฉี
จริงแล้วพิมพ์ <laughs> แสดงว่าคุณแม่ยินดีกับพวกเราแล้วใช่ไหม ดีใจเหลือเกินที่คุณแม่ใจดีกับเราสองคนมากเหลือเกิน
เดี๋ยวนะคะพี่ฉี
มีอะไรเหรอหรือว่าคุณแม่ยังลังเลใจอีกก็เหรอพิมพ์
อ๋อเปล่าค่ะ
ถ้างั้นมันยังไงอ่ะ
คุณแม่กำลังทำสัญญาซื้อคอนโดแล้วล่ะค่ะ ทำสัญญากับเจ้าของคอนโดว่า จะผ่อนจ่าย12งวดโดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยค่ะ
โอ้โห คุณแม่รวยขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ว่าคุณแม่ซื้อในนามของคุณแม่นะคะ
ว่าไงนะพิมพ์ พิมพ์กำลังล้อผมเล่นใช่ไหม
เปล่าไม่ได้ล้อเล่นค่ะแม่ต้องการอย่างนั้นจริงๆแม่ยังบอกอีกนะคะว่าถ้าไม่ยอมก็ไม่ต้องซื้อให้อยู่กับน้าออนต่อไป เราไม่มีทางเลือกนะคะพี่ฉียอมแม่ไปก่อนนะคะ
ก็คงจะต้องอย่างนั้นล่ะ ไม่มีสิทธิ์ต่อรองแล้วนี่นะจริงมั้ย
แม่คะกระเทยอย่างเฮียเหลียงนี่จะชกมวยชนะได้ยังไงล่ะคะ
หลิงหลิงทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะ
ก็คือว่าหลิง
ห้ามพูดถึงเฮียเหลียงอย่างนี้อีกนะเข้าใจไหม
ค่ะแม่หลิงไม่พูดก็ได้ค่ะ
ดีละ
แต่ว่าแม่ค่ะ
ว่าไงจ๊ะ
เฮียเหลียงหน้าเหมือนผู้หญิงจริงๆนะคะแล้วจะไหวเหรอคะเป็นนักมวยนะคะหลิงน่าเป็นห่วงเฮียเขาจริงๆนะคะเนี่ย
แกแดดซะเหลือเกินน่ะ
หมิงว่าใครแก่แดดฮะ
ก็ใครอ่ะที่สวมชุดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นี่ขนาดอยู่บ้านแท้ๆนะ ยังสวมชุดเหมือนจะไปเต้นอโกโก้งั้นล่ะ
นี่ใครว่านี่นะชุดนักร้องอย่าหมิงไม่เคยเห็นหรือไงหนังจีนเรื่องหนึ่งที่เตี่ยพาไปดูน่ะนักร้องคนนั้นน่ะเขาก็สวมชุดเหมือนของหลิงนี่แหละ
นี่ไม่จริงอ่ะ นักร้องเขาสวยกว่าไปไหนๆและที่สำคัญนะชุดของเขาก็สวยจะตายชักอ่ะไม่เหมือนของหลิงเลยอ่ะ
ไม่เหมือนยังไงพูดดีๆนะหมิง
ของชุดหลิงอ่ะเหมือนชุดที่โดนหมาไล่กัดมาสิ
แม่น่ะฟังหมิงเขาว่าหลิงสิคะเขาหาว่าชุดของหลิงน่ะเหมือนชุดที่โดนหมาไล่กัดมาค่ะ
ไม่เอานะหมิงเขาล้อเล่นหรอก
ไม่เอาไม่เอาหลิงไม่ยอมค่ะแม่แม่ต้องทำโทษหมิงนะคะแม่คะทำโทษหมิงนะคะ
เอาเถอะนะน้องเขาแค่แหย่เล่นเท่านั้นเองอ่ะกินข้าวกันซะไม่ต้องเถียงกันหรอก
แม่น่ะหลิงไม่ยอมหลิงไม่ยอม
หลิงหลิง
ค่ะกินข้าวก็ได้ค่ะ
เอาละ ตักข้าวให้น้องเขาด้วย
ตักเองสิอย่ามาว่าหลิงทำไมล่ะ
แม่บอกว่าตักข้าวให้น้องด้วย เป็นพี่ก็ต้องช่วยเหลือน้องเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ต้องมาหัวเราะเลยแม่คะดูสิคะหมิงแลบลิ้นให้หลิงด้วยอ่ะ ใครมาคะแม่
แม่จะไปรู้ได้ยังไงล่ะหมิง วิ่งไปดูที่หน้าบ้านทีสิลูก
เห่าอะไรกันนักหนานะเฮ้ยเงียบได้แล้ว ไอ้ จำเจ้าของบ้านไม่ได้หรือไงอ่ะ
แม่เฮียเหลียงกลับมาแล้วค่ะ
เหรอมากับใครล่ะ
เอ๊ะไม่เห็นมีใครเห็นมาคนเดียวมั้งคะ
แม่อยู่ไหมฮะแม่
แม่อยู่ในครัว เข้ามากินข้าวก่อนสิอาเหลียง
สวัสดีครับแม่
จ้า ไปชกมวยที่กรุงเทพเป็นยังไงบ้างล่ะลูก
<laughs> ผมได้แชมป์แล้วนะแม่
ว่าไงนะลูก เรื่องจริงเหรอ
ฮะนี่ไงแม่เงินสดเป็นแสนเลย
ฮะ เงินเป็นแสนเลยเหรอเนี่ย ตายละ แม่ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้โหเงินเป็นแสนเลยเหรอเนี่ย
ผมบอกแล้วไงฮะว่าผมทำให้ได้ และผมทำให้ทุกคนรู้ว่ากระเทยอย่างผมก็สามารถชกมวยได้แล้วก็กระชากแชมป์มาครองได้นะแม่ แม่ดีใจไหม
ดีใจสิจ๊ะ ไม่เสียแรงที่แม่มีลูกอย่างเหลียงเลย ดีใจจริงๆเลยจ้ะลูก
แม่เก็บเงินไว้สิครับ100,000
ไม่เอาหรอกจ้ะ
ทำไมล่ะแม่ ผมทำเพื่อแม่นะ
ขอบใจมากนะลูก แค่ลูกไปสร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูล แม่ก็ปลื้มใจเหลือเกินละ เรื่องรางวัลน่ะ เหลียงก็ ลองเอาไปให้เตี่ยเราดูสิ
ก็ได้ฮะผมจะไปให้ตีก็ได้
เก็บใส่กระเป๋าก่อนนะ รอเตี่ยกลับมาค่อยว่ากัน เตี่ยเราเข้าไปทำสวนนะจ๊ะ มากินข้าวกันเถอะ
ฮะแม่
เฮียเหลียงขอมั่งสิคะ
ขออะไร
ขอเงินไงคะ
จะไปทำไม
ทำอะไรก็ได้ค่ะ
ไม่ได้หรอกให้เตี่ยไว้ใช้ในครอบครัวดีกว่า
แหมขอนิดเดียวก็ได้เค็มจังเลยเฮียเนี่ยคอยดูนะหลิงโตขึ้นจะเป็นนักมวยอย่างเฮียจะต้องได้แชมป์อย่างเฮียให้ได้อ่ะ
ดีจะสนับสนุนเต็มที่เลย
หลิงจะทำให้สำเร็จค่ะคอยดูต่อไปก็แล้วกันเฮ้ยกินข้าวดีกว่า
เก็บเอาไว้เองสิ หรือไม่ต้องเอาให้อัวหรอกอาเหลียง
ทำไมล่ะเตี่ย ผมอยากให้เตี่ยไว้ใช้น่ะ
อัวไม่มีอะไรจะต้องใช้นี่นา ยางน่ะก็จวนจะได้ขายอยู่แล้ว หรือเก็บไว้ในธนาคารเถอะเพื่อเอาไว้ในอนาคตข้างหน้าหรืออาจจะต้องใช้เงินก้อนนี้จะได้ไม่ต้องไปบากหน้าหาใครยังไงล่ะ
เตี่ยไม่เอาจริงๆเหรอ
ที่ไม่เอาไม่ได้รังเกียจเองหรอกนะ แต่อัวไม่มีความจำเป็นจริงๆแค่หรือทำสำเร็จกลับมาอัวก็ภาคภูมิใจมากๆแล้วอาเหลียง หรือทำให้ชื่อเสียงของวงตระกูลดังไปทั่วประเทศไทยแล้วล่ะ คอยดูสิข่าวตามสื่อต่างๆจะต้องประโคมข่าวของลืออย่างแน่นอน
ครับเตี่ย
จงรักษาความดีไว้นานๆเข้าใจไหม
เข้าใจครับเตีย
แล้วนี่ยังต้องไปชกที่ไหนอีกล่ะฮะ
ที่ญี่ปุ่นเตีย
ประเทศญี่ปุ่นเลยเหรอ
ฮะ
โอ้เมื่อไหร่ละเนี่ยฮะ
เดือนหน้าและช่วงเนี้ยคงจะกลับมาช่วยเตี่ยไม่ได้ด้วยต้องเก็บตัวในค่ายอ่ะเพื่อฟิตร่างกายให้พร้อมเต็มที่ เตี่ยว่าอะไรไหมผมตั้งใจจะกลับมาขออนุญาตเตี่ยด้วย
เอาเถอะทำในสิ่งที่ดีๆไม่ทำให้ใครเขาเดือดร้อนพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆโอ้ยยินดีเสมอแหละลูก
ฮะเตี่ย
อย่าลืมเอารางวัลที่ได้ไปฝากธนาคารไว้ล่ะเก็บไว้ในบ้านอาจจะหายได้นะเงินมากๆเก็บไว้ในบ้านมันไม่ค่อยจะปลอดภัยสักเท่าไหร่หรอกเข้าใจไหม
ครับเตี่ย
อัวน่ะเอาเงินสะสมของลือมาเยอะแล้วชกในอำเภอชนะทุกทีก็เอาเงินมาให้อัวทุกทีคราวนี้ได้มาก้อนโตก็เก็บไว้เองนะ
ฮะเตี่ย
แล้วนี่จะต้องไปตลาดเลยใช่ไหม
ใช่ฮะท่านประหลัดจะมารับหน้าถนน ท่านมาส่งแล้วแล้วก็เลยไป ที่โรงเรียนตชดนะฮะ
ท่านมาส่งหรือได้ยังไงทำไมถึงให้ท่านมาส่งล่ะเหรอ
ท่านเป็นคนสนับสนุนผมนะฮะเตีย
โอ้ดังนั้นเหรอ ว่าจำได้ว่าหรือเคยบอกว่าครูฝึกเป็นคนสอนหรือไม่ใช่เหรอ
ใช่ฮะครูสอนมวยเป็นครูบาอาจารย์ของผมแต่ท่านประหลัดนะเป็นคนสนับสนุนเงินทุนแล้วก็ส่งไปชกต่างจังหวัด
อย่างนั้นหรอกเหรอ
ฮะเตีย
ก็ดีนะ ดังแล้วหรืออย่าลืมตัวเชียวนะเข้าใจหรือเปล่าอาเลียง
เข้าใจฮะเตีย
ดีมาก คนเราสำคัญมากนะ ถ้าลืมตัวลืมผู้มีพระคุณแล้วก็ ทำอะไรก็ไม่มีวันเจริญรุ่งเรืองได้หรอกหรือชื่อโอเสียเลียง
และอย่างเรื่องเฮียฉี จะถือว่าเป็นเรื่องลืมตัวลืมพระคุณหรือเปล่านะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็แสดงว่าเฮียฉีทำอะไรก็ไม่มีวันเจริญนะสิ ไม่อยากเป็นอย่างนั้นเลย ถ้าเราบอกเรื่องการมั่นของเฮียฉี เตี่ยคงจะเสียใจมากเชียวละ ไม่รู้จะทำไงดีเหมือนกันนะ ช่างมัน กรรมใดใครก่อก็รอชดใช้กรรมกันเองแล้วกัน
ระยะเนี้ย ดูมันเตี่ยกับแม่จะมีความสุขที่สุดเลย ว่าจะหันไปทางไหนเดี๋ยวคนชื่นชมว่าเตี่ยกับแม่เลี้ยงลูกได้ดีเหลือเกิน ท่านผู้ฟังที่รัก พระคุณพ่อแม่ จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของมาริสาวาดวงกต จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม พระคุณพ่อแม่ในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ